สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ขอนำเสนอรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนกันยายน 2567 ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์มีสัญญาณบ่งชี้ว่าขยายตัวร้อยละ 1.1 โดยด้านอุปทานหรือการผลิตขยายตัวร้อยละ 2.8 ผลจากดัชนีปริมาณผลผลิตภาคเกษตรขยายตัวร้อยละ 30.9 เป็นผลมาจากดัชนีจำนวนอาชญาบัตรสุกรปริมาณผลผลิตมันสำปะหลัง และจำนวนอาชญาบัตรโคที่ขยายตัวร้อยละ 105.6 82.9 และ 25.6 ตามลำดับ โดยจำนวนอาชญาบัตรสุกร และจำนวนอาชญาบัตรโคขยายตัว ผลจากการปราบปรามการลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์จากต่างประเทศที่ผิดกฎหมายทำให้ความต้องการเนื้อสัตว์ที่ผลิตโดยฟาร์มในประเทศมีเพิ่มมากขึ้นปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังขยายตัวจากความต้องการแป้งมันเพิ่มขึ้นทำให้โรงงานมีการรับซื้อมันสำปะหลังเพิ่มเกษตรกรจึงมีการเพาะปลูกมากขึ้นตามและดัชนีปริมาณผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 2.9 เป็นผลมาจากดัชนีปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมและจำนวนแรงงานภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 7.2 1.6 และ 0.9 ตามลำดับเป็นผลจากความต้องการสินค้าเกษตรแปรรูปของจังหวัดสุรินทร์เพิ่มมากขึ้นทำให้มีการจดทะเบียนโรงงานโดยเฉพาะโรงสีไฟฟ้าขนาดเล็กเพิ่มมากขึ้นมีการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นและมีการจ้างงานมากขึ้นตามไปด้วยขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ -0.6 เป็นผลมาจากดัชนีภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคารจำนวนนักท่องเที่ยวและปริมาณการใช้ไฟฟ้ากิจการโรงแรมหดตัวร้อยละ -41.2 -5.2 และ -2.7 ตามลำดับเป็นผลจากปัญหาหนี้ครัวเรือนทำให้กำลังซื้อของผู้บริโภคลดลงรวมทั้งปีนี้ฝนตกชุกกว่าปีก่อนๆทำให้การเดินทางมาเที่ยวสุรินทร์ทำได้ไม่สะดวกด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายพบว่าหดตัวร้อยละ -0.9 ผลจากดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ -29.3 โดยดัชนีมูลค่าการส่งออกลดลง 174.2 ล้านบาทหดตัวร้อยละ -48.3 ขณะที่ดัชนีมูลค่าการนำเข้าเพิ่มขึ้น 19.9 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 11.9 และดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -2.8 ผลจากดัชนีพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างรวมและสินเชื่อเพื่อการลงทุนหดตัวร้อยละ -18.1 และ -4.1 โดยพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างรวมลดลงจากพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างที่อยู่อาศัยและขออนุญาตก่อสร้างเพื่อการพาณิชย์ซึ่งทั้งหมดเป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงชะลอตัวทำให้ผู้ประกอบการมีความระมัดระวังในการลงทุนประกอบกับอัตราดอกเบี้ยที่ยังอยู่ในระดับสูงจึงชะลอการกู้ยืมเพื่อการลงทุนในโครงการก่อสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อจำหน่ายออกไปก่อนขณะที่ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐเฉพาะงบประมาณปีปัจจุบันรวมจ่ายตรงเงินเดือนขยายตัวร้อยละ 33.5 โดยดัชนีรายจ่ายลงทุนมีการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้น 475.0 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 120.6 ขณะเดียวกันดัชนีรายจ่ายประจำเบิกจ่ายลดลง 107.7 ล้านบาทหดตัวร้อยละ-7.4 และดัชนีการบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 10.9 ผลจากภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดขายส่งขายปลีก และปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคครัวเรือนที่ขยายตัวร้อยละ 17.1 และ 3.4 ตามลำดับ โดยภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดขายส่งขายปลีก ได้รับอานิสงส์จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มผู้พิการ ซึ่งมีการสนับสนุนเงินจำนวน 10,000 บาทต่อคน ส่วนปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคครัวเรือนขยายตัว ผลจากจำนวนครัวเรือนที่เพิ่มขึ้น ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวร้อยละ 1.6 การจ้างงานขยายตัวร้อยละ 1.9 ด้านภาวะการคลัง พบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมทั้งงบประมาณปีปัจจุบัน และงบประมาณเหลื่อมปี ไม่รวมจ่ายตรงเงินเดือน มียอดรวม 1,406.7 ล้านบาท โดยมีรายได้นำส่งคลังทั้งสิ้น 40.0 ล้านบาท สำหรับดุลการคลังขาดดุลงบประมาณทั้งสิ้นลบ 1,366.7 ล้านบาท ทั้งนี้ ท่านสามารถดาวน์โหลดรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนกันยายน 2567 ฉบับเต็มได้โดยการสแกน QR Code ตามที่ปรากฏนี้ ติดตามข่าวสารสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ผ่านช่องทางเว็บไซต์ Facebook Instagram X Trade TikTok YouTube